สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ ช่อง Design Family นะคะ แม่ขวัญนะคะ วันนี้พามากิน ZEN บุฟเฟ่ เราไม่เคยทานเซนแบบบุฟเฟ่เลยปกติก็จะสั่งเอาเนาะ แต่ว่ารอบนี้เห็นแบบว่า FC ส่วนมากจะชอบทานบุฟเฟ่กันมากเลยค่ะ เราออกคลิปบุฟเฟ่นี่มีแต่คนถูกใจกดไลค์กดแชร์ เราก็เลยพามากินบุฟเฟ่กันอีกนะคะ วันนี้เราพามากินบุฟเฟ่ของเซนนะ นี่เลย นี่ ตอนนี้เขามีหลายราคามากเลยนะคะ แต่ราคาน่ารักน่ารักก็คือ 599 599 นะ คุณก็จะกินซูชิได้ด้วย แล้วก็จะกินเมนูอื่นๆได้อีกกว่า 60 กว่าเมนูเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เขามีเมนูซูชิ lover นะคะ ก็จะเป็นเมนูจากซูชิประมาณ 6-7 เมนูที่เป็นเมนูใหม่ๆ ใส่ซอสต่างๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะกินเยอะหน่อยก็จะเป็น 799 แล้วก็ 1,199 ถ้าเกิด 1,199 ก็ถือว่า à la carte เลยค่ะ คือถ้าเกิดเข้ามานะ คือเจ้าหน้าที่ก็จะถามก่อนเลยว่าคุณจะมากินบุฟเฟ่หรือจะกินเป็นแบบไหน ถ้าเกิดบุฟเฟ่นะคะ เขาก็จะมีแยกโซนให้ 599 799 แล้วก็ à la carte นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะสั่งกินนะ ก็จะมีที่นั่งอีกต่างหากนะคะ ซึ่งณปัจจุบันนะ เขาบอกว่าให้ทานได้ 2 ชั่วโมง แต่ก่อนนะทานชั่วโมงกว่าๆเอง แต่ตอนนี้คือจะเป็นการนี่ค่ะ พอมาแล้วเขาจะมี QR code ให้ เราก็สแกน QR code แล้วก็สั่งอาหารได้เลยนะ ช่วงเวลาสั่งอาหาร ช่วงสแกน QR code บางทีลูกค้าบางคนงงๆไง ก็จะช้าหน่อยเนาะ พอช้ามากเนี่ยเวลามันก็รันไปเนาะ บางคนก็จะทานอาหารได้ไม่จุใจ นี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งของการแก้ปัญหาของที่นี่นะคะ เขาก็เพิ่มเวลาให้เป็น 2 ชั่วโมงเลยทีเดียวเชียวนะคะ แต่ก่อนเนี่ยไอตัว 599 เนี่ยไม่มีนะ ปกติจะอยู่ที่ 799 กับ 1199 แต่ตอนนี้เขาจะมาจัดโปรโมชั่นให้ ถือว่าอันเนี้ยน่าสนใจมาก มาแล้ว ตอนนี้เราสั่งอาหารไปแล้วนะคะ โดยการสแกนแล้วก็สั่งอาหารไป เรากำลังสั่งอาหารที่เราหิวมากๆ แล้วตอนนี้อาหารก็กำลังทยอยมาแล้วค่ะ นี่เลยเมนูเด็ดของคุณพ่อเป็น trio นะคะ trio ซาซิมิ จริงๆอยากจะกินแซลมอนอย่างเดียว แต่ว่ามันไม่มีสั่งแซลมอนแยกนะ มันจะเป็น trio ก็คือเป็น 3 อัน อันนี้คือเราสั่ง 2 ที่นะคะ ที่หนึ่งจะมีแซลมอนจะมีแค่2ชิ้นเนาะ แล้วก็เรา นี่ มันมีแซลมอน lover นะ จะเป็นเมนูแซลมอน 6 ชนิด ก็คือจะเป็นแซลมอนลมควัน แล้วก็จะมีซอสมาโย มีครีมชีส มีอะไรเงี้ย แต่เราสั่งมาแค่ 3 ชิ้นนะคะ เดี๋ยวอิ่มเกินไป นี่ อันนี้เทมปุระของโปรดคุณแม่ แล้วก็มีอีกหลายเมนูมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูเมนูกันนะ ใครสนใจอยากกินต้องรีบมานะ จริงๆอ่ะมันหมด สิ้นเดือนกรกฎามั้ง แต่รู้สึกว่าเขาจะต่อโปรให้ถึงสิงหานะ ลองดูเมนูได้ แล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวได้ แต่ต้องบอกก่อนว่าไอตัวโปรโมชั่น 599 เนี่ยไม่ได้มีทุกสาขานะคะ แล้วก็ตัว ZEN ที่เป็นบุฟเฟ่เนี่ยไม่ได้มีทุกสาขา อย่างณวันนี้ที่เรามากินสาขาแฟชั่นไอแลนด์นะ เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านเรา โซนบ้านเราที่เลียบด่วนรามอินทราอะไรพวกนี้ก็จะมีแฟชั่นไอแลนด์กับเซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะคะ แต่ว่าโซนอื่นๆก็มีอีกเยอะเหมือนกัน ลองดูได้ในเพจของ ZEN นะคะ ว่าสาขาไหนที่มี 599 799 หรือ 1,199 บ้าง เดี๋ยวเราไปดูเมนูอาหารกันค่ะ และตอนนี้อาหารก็มาแล้วนะคะล็อตแรกของเรานะคะ เราสั่งไปเป็นทรีโอนะคะ แล้วก็จะมี เทมปุระ มี นี่ ยากิโซบะ คุณแม่อยากกิน เพราะว่าของแท้ต้องมากินแบบร้านญี่ปุ่นเนาะ นี่บะหมี่เย็น บะหมี่เย็นเมนูลูกชายของโปรด นี่นะคะ นี่แล้วก็มีเกี๊ยวซ่า ก็อันนี้จะเป็นล็อตแรกเนาะ เราทยอยกินดีกว่า เพราะเดี๋ยวกินไม่หมดเดี๋ยวโดนปรับนะคะ ก็เดี๋ยวเราขอชิมกันเลย นี่หมูทงคัตสึนะคะ เราไม่เน้นข้าวนะ เพราะเรากินข้าวกับซูชิเยอะแล้ว เราก็เอานี้ มีเห็ดเข็มทอง นี่เบคอนผัดเห็ดเข็มทองนะคะ ไก่ชีสกระทะร้อน ของสดอร่อยมากเลยค่ะ เกรดพรีเมียม เราสั่งแค่เฉพาะที่เรากินนะ เพราะสั่งมาเยอะมากเรากินไม่หมดหรอก บอกแต่ตัว599นะคะ ที่เรามองว่า มันไม่โอก็คือ มันเป็น trio ซาซิมิคือมันต้องเป็น3อย่างรวมกันมาเลยอะเราจะสั่งแซลมอนย่อแยกไม่ได้ แล้วไอตัว ปลามากุโร่เนี่ยก็ไม่มี ถ้าเกิดจะสั่งแยกแล้วก็มีปลามากุโร่ด้วย มันก็เป็น799ค่ะ
ไม่มีแต่ต้องเป็นข้าวปั้นอย่างนี้ไงเนี่ย
มีแต่ก็คือเป็นข้าวปั้น
แล้วอิ่มข้าวอีก
มีแต่เป็นข้าวปั้นเป็นคำๆอย่างนี้ เป็นซูชิแบบนี้ ตัดกำลัง เซมาเซค่ะ เซมาเซ
เซมาเซ
เซมาก็เซ เซมาเราก็เซ
ขอวาซาบิหน่อยนะ
แต่ถ้ามาแบบสั่งเป็นจานๆแยกนี่ก็หลายพันอยู่นะ กินไปสักพักนึงเขาก็จะแจ้งเวลานะ ว่าเราหมดเวลาตอนกี่โมง
โดนมาจาก
เพราะว่ามันเผ็ดอะไร มีมัสตาร์ดอยู่ข้างล่าง ตัวนี้ให้พ่อ เผ็ด แสบลิ้นเลยคุณผู้ชม มีมัสตาร์ดแต้มอยู่ข้างล่าง เราไม่เห็น กรอบจัดกระเด้งออกเลย บอกปกติอะถ้าเกิดว่ากินแซลมอน เวลาที่เราไปสั่งที่ร้านใช่ไหมเราต้องค่อยๆกินนะ เพราะมันมีชิ้นเดียว อันนี้กินไปเลยค่ะ หมดแล้วเดี๋ยวสั่งใหม่ แต่ก็กินได้ไม่เยอะหรอก คงกินได้แค่ชิ้นสองชิ้น ความคุ้มค่าอยู่ที่คุณพ่อเรา ชอบกิน ซาชิมิ ทีเด็ดกะหล่ำปีหั่นฝอย เป็นทีเด็ดของบาร์บีคอนด้วยนะ บาร์บีคอนเนี่ย ไปสั่งไปกินนี่ต้อง กินกะหล่ำปีหั่นฝอย รู้สึกว่าช่วงนี้ก็จะเป็นเทศกาลบุฟเฟ่บาร์บีคอนด้วยเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวพาไปกิน เราจะพาไปตามตะลุยบุฟเฟ่ต่างๆช่วงนี้เพื่อนๆดูประหยัด
ไว้มีโอกาสพาไปกินบาร์บีคอนนะ จะลดความอ้วนนะ แต่ว่าต้องมาทำคลิปบุฟเฟ่ จะกินน้อยก็ไม่คุ้ม คุณพ่อบอกว่าแซลมอนเขาอะชิ้นหนามาก แล้วก็ สดไหม
ให้ดูสดลองบีบให้ดูได้ว่าชิ้นมันหนาจริง ลอง หนา
แซลมอนชิ้นหนาและสดมากดูดิ พูดถึงมันก็แล้วแต่เกรดนะ เพราะถ้าเกิดจะไปกิน แซลมอนที่แบบมันมีแบบโปรเกรดแบบถูกกว่านี้หน่อย มันก็จะเป็นแนวแซลมอนอีกแบบหนึ่งเนาะ ชิ้นก็จะบางกว่านี้ สีมันก็ไม่สวยเท่านี้เนาะ ดื่มเครื่องดื่มเขาก็จะเป็นพวกชามะนาวชาเย็นชาอะไรเงี้ยคือจะเพิ่มได้นะคะ แต่ของเราเครื่องดื่มเราได้แค่ชาร้อนชาเย็นเฉยๆนะ แต่ถ้าเกิด à la carte นะมันก็จะแบบว่ามีไอ้นี่ด้วยเนี่ยเนื้อวากิวย่างแต่เราไม่ได้กินเนื้อวากิวอยู่แล้วแล้วก็มีปลา อะไรเนี่ย ชิมาฮอกเกะ ชิมาฮอกเกะ ชิมาฮอกเกะโอ้ไม่รู้จัก เราญี่ปุ่นเทียม <laughs> แต่อันนี้ก็มีปลาหมึกมีอะไรด้วยนะ แต่ของเราจะไม่มีปลาหมึก แต่มีพวก ของเรามีอูด้งมีสุกี้กระทะร้อนมีอะไรด้วยนะแต่ว่าเราไม่ได้สั่งมากินเดี๋ยวมันจะเยอะไป มีสลัดปูอัดมีอะไร จะเป็นชื่อภาษาอังกฤษที่ เป็นชื่อเรียกภาษาญี่ปุ่น ทุกคนคิดว่าเรากินคุ้มไหมคะ <laughs> เหมือนจะไม่คุ้มเหมือนกันเนาะแล้วก็กินได้ไม่ได้เยอะมากแต่สำหรับเรานะอาหารญี่ปุ่นถ้าเกิดเราไปสั่งเป็นจานเป็นเซตนะเซตหนึ่งก็ 200-300 แล้วนะณปัจจุบันนะคะ service charge 10% นี่นะคะ service charge 10% ราคา 599 แล้วก็มี service charge 10% เนาะ ของหวานมาแล้วนะคะ นี่ น้ำแข็งใสถั่วแดง เป็นแบบว่าน้ำแข็งใสหวานเย็นถั่วแดงถ้า 599 ได้แค่2เมนูนะคือน้ำแข็งใสถั่วแดงแล้วก็ น้ำแข็งใสบ๊วยนะคะ มาชิมดีกว่า น้ำแข็งใสบ๊วยดูแบบดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขานิยมกินน้ำบ๊วยกันนะตอนที่พวกกินพวก บุฟเฟ่อะมันมีที่หนึ่งที่มันเป็นแบบว่าบ๊วยช็อตอะน้ำบ๊วยช็อตอะขายดี เฮ้ยน้ำแข็งใสบ๊วยก็ไม่ธรรมดานะ มันมีความ อมเปรี้ยวอมหวานอะ ญี่ปุ่นก็ชอบกินบ๊วยกันเนาะ นี่เลย <laughs> น้ำแข็งใสน้ำแดงอะเฮลบูบอย แต่เพิ่มเติมคือมีถั่วแดง เฮลบูบอยญี่ปุ่นนะ <laughs> น้ำแข็งใสบ้านเราเนี่ยแหละ แต่ว่าพิเศษตรงถั่วแดง เสียดายไม่มีโมจิด้วยอยากกินโมจิ เพราะโมจิของญี่ปุ่นก็จะเหนียวเหนียวหนุบหนุบเนาะแล้วก็ไดฟุกุเนาะ แต่ต้อง799นะกินไดฟุกุได้ ก็วันนี้นะคะพามากินเซนกันแล้วนะคะตอนนี้โปรโมชั่น599นะเขาต่อโปรถึงสิงหาถ้าใครสนใจอยากจะกินมากินเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหมดโปรแล้วเซนนานๆจะจัดบุฟเฟ่ที แต่เช็คสาขาใกล้ๆที่ มีตัวบุฟเฟ่นะคะเพราะว่าแต่ละสาขาเนี่ยไม่เหมือนกันนะบางที่ก็ไม่มีบุฟเฟ่เลยบางที่มีบุฟเฟ่799กับ1,199ไอ้599เนี่ยไม่มีต้องเช็คสาขาดีๆนะคะสำหรับวันนี้คุณแม่คิดว่าคุณแม่คิดกินอิ่มแหละแต่ว่ามองเผินๆเหมือนไม่คุ้ม เพราะเรากินไม่เยอะเท่าไหร่ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมนะใครแบบว่าไปกินที่ไหนมาอร่อยๆหรือไปเจออะไรดีๆมาก็เม้นต์มาบอกกันได้นะคะวันนี้เราต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยที่ติดตามเราและให้กำลังใจเรานะคะยังไงอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะไว้มีโอกาสคุณแม่พาไปกินข้าวกันอีกนะคะ วันนี้บ๊ายบาย